วันนี้เราอยู่ในหมู่บ้านพฤกษ์ภิรมย์ราชพฤกษ์รัตนาธิเบศร์นะคะ อยู่ในโครงการของ Quality House หรือว่า Q House นั่นเองนะคะ แต่วันนี้เราไม่ได้จะมารีวิวบ้านหรือว่ารีวิวอะไรต่างๆ พาไปดูงานติดตั้งฟิล์มกรองแสง 3M บริษัท Goodfilm กันค่ะ ไป รุ่นเซรามิก IR70 มีความแข็งแรงทนทานด้วยเทคโนโลยีนาโนเซรามิกที่เพิ่มคุณสมบัติความแข็งและความหนา อีกทั้งฟิล์มเซรามิกเป็นฟิล์มใสแต่กันความร้อนได้สูง ช่วยป้องกันรังสี UV และรังสีอินฟราเรด ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้โดยสารและปกป้องอุปกรณ์ภายในอาคาร ในวันนี้ทางเราต้องขอขอบคุณคุณลูกค้าที่ไว้ใจและใช้บริการของ Goodfilm นะคะ คลิปหน้าจะพาไปดูงานติดตั้งที่ไหน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ในช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ